เอฟ ซี พ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่ครับห่างหายกันไปหลายวัน ผมไม่ได้ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี เลยนะฮะบอกเรื่องตรงว่างานโคตรยุ่งครับงานเยอะมากๆเรามีกันอยู่แค่นี้นะฮะสิบกว่าคนนะแต่ว่าเรามีทีมงานเยอะมาก ในการ ทำสีแพ็คสินค้าผลิตสินค้าครับ ภายในอาทิตย์นี้เราจะต้องเตรียมส่งของอยู่ประมาณ เกือบล้านบาทนะฮะภายในอาทิตย์นี้เราเตรียมส่งของเกือบล้านบาทมาดูนะฮะว่าทีมงานเราพร้อมขนาดไหนตอนนี้เรามาดูได้ตรงนี้นะฮะเป็นบานตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าของลูกค้ามหาสารคามนะครับตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าเอาไปสี่ใบเอาโต๊ะอาหารไปประมาณเกือบยี่สิบชุดนะตอนนี้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วครับมาดูบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ต้องทำงานกันยุ่งเลยฮะแบ่งกันไปคนบางคนก็ ทีมงานบางคนก็เอาไปทำสีทำสีพื้นเตียงทำอะไรต่างๆเยอะแยะนะนี่ก็มาดูบรรยากาศไวๆนะครับ นะฮะโต๊ะอาหารเกือบยี่สิบชุดนะ เตรียมส่งให้ลูกค้า มหาสารคามเตรียมส่งให้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยฮะ เรียบร้อยแพ็คเรียบร้อยแพ็คไว้อย่างดีอันนี้ของกรุงเทพนะอันนี้เราจำได้หมดนะครับเพราะว่าเราทำเองนะฮะ ทีมงานของเรานะครับกำลัง แพ็คของแพ็คสินค้านะเอาไปส่งนะฮะให้กับลูกค้าแถวกรุงเทพ นะแถวมหาสารคามหลายที่นะครับอันนี้เป็นอ่างแช่น้ำยานะฮะ เนี่ยครับตอนนี้ครับทีมงานเรากำลังแพ็คของอยู่นะ ทั้งเตียงทั้งตู้ทั้งอะไรพวกนี้นะครับภายในทีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าคันรถนะฮะห้าคันรถคันแรกนะครับไปพิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะฮะคันต่อไปนะครับมาจอดรออยู่ตรงนี้นะมาจอดรออยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไป กรุงเทพนะครับไปกรุงเทพนะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็จะไปชลบุรีนะฮะวันพรุ่งนี้ของเข้าโกดังเพราะว่าเราทำสีข้างนอกทำไมโรงงานของเราทำไวนะฮะเพราะว่าเรามีช่างสีข้างนอกอีกหลายที่อยู่นะฮะงานได้ตามเป้าแน่นอนนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับเอาเอาวงกลมมันไปไปติดกระจกเหรอ บ่ได้คัดเลยอ่ะเออบอบอ ติดก่อนแล้วคัด อ่าเนาะอันนี้เตียง อันนี้โต๊ะอาหารนะฮะเก้าอี้อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลายที่เออแล้วมีที่หนึ่งเชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่ด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวไล่มานะฮะอันนี้ของเชียงใหม่ เนาะอันนี้ของเชียงใหม่ นะครับอันนี้เชียงใหม่เชียงใหม่ อันนี้ของด่านสิงขอนใช่ไหม ใช่ไหมด่านสิงขอนเตียงสี่หลังแล้วก็โต๊ะแป้งอีกสี่ตัวนะครับอย่าลืม นะอันนั้นโต๊ะพระของเชียงใหม่นะครับอันนั้นเรียบร้อยแล้ว นะด้านใน เนี่ยครับของเยอะนะเราก็จะเตรียมส่งให้ลูกค้าหลายหลากหลายที่เลยนะครับอาทิตย์นี้ทีมงานเราทำงานค่อนข้างหนักนะครับตอนนี้ก็ห่อเก้าอี้บาร์นะครับสิบตัวนะฮะอันนี้โต๊ะอาหารครับอันนี้ไปส่งชลบุรีอีกที่หนึ่งครับอาทิตย์นี้ไปชลบุรีสองที่ นะไปชลบุรีสองที่อันนี้เหมาคันไปเลยนะฮะโต๊ะ ลูกค้าสั่งไปยี่สิบ ยี่สิบกว่าชุดร้านอาหารไม่พอร้านอาหารใหญ่มาก สั่งโต๊ะอาหารชุดใหญ่เราไปอีกประมาณสิบชุดอันนี้ส่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะฮะกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ไม้สักสวยๆ เฟอร์นิเจอร์ คุณภาพราคาไม่แพงนะฮะงานโรงแรมงานรีสอร์ทสนใจทักมาพ่อเลี้ยงบอมไม้สักแพร่ได้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ